Oh my god, that's a trippy.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ forfangforyou channel ครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตงานตอกเสาเข็มรั้วครับผม พิกัดสวนน้ำกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะจบแล้วครับผม จะพาไปชมบรรยากาศหน้างานวันนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศหน้างานวันนี้เราก็ ตอกมาถึงข้างหน้าสุดแล้วนะครับ เหลืออีก6ต้นครับวันนี้ ก็จะเสร็จแล้ว เสร็จ6ต้นนี้แล้วเราก็จะพับบูมแล้วก็เดินข้ามถนนไปตอกอีกฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะมีสายไฟอยู่ครับ ใกล้กับสายไฟเลย ก็ห่างก็ประมาณ5เมตรครับผมก็จะปลอดภัยอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมต่อเลยครับว่า6ต้นนี้เสร็จ ไหมครับ แล้วจะยังไงต่อครับไปรับชมเลยครับผมเดี๋ยวเราก็มาชมสภาพหน้างานที่เราตอกเสร็จมาแล้วนะครับสภาพเป็นไงครับจากแรกๆก็จะมีน้ำท่วมขังเลยนะครับเป็นรอยล้อ ปั้นจั่นเดินมาเป็นร่องน้ำมาเลยครับ ก็ที่ผ่านมาก็สภาพค่อนข้างเละครับ น้ำท่วม เละมากๆก็ดีครับตอกผ่านมาได้ ผ่านไปได้ด้วยดีครับ นี่ครับผม อีกนิดเดียวครับเราก็จะเสร็จตรงนี้แล้วครับผมเป็นงานที่ยากลำบากนิดนึงครับแต่ก็ผ่านมาได้จะเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็จะสบายกว่านี้ครับ ก็จะหมดหน้าฝนแล้ว อากาศเริ่มหนาวแล้วครับภูเก็ตก็ลมเย็นๆมาแล้วครับวันนี้ อากาศก็ดีสดใสครับแดดออก โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยงานกันเลยครับผมไปครับเราก็มาถึงต้นสุดท้ายกันแล้วนะครับ เหลืออีกต้นหนึ่งก็จะเสร็จฝั่งนี้แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะพับบูม แล้วก็จะย้ายข้ามไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นนะครับ มาลุ้นกันเลยครับอีกหนึ่งต้นครับผม ไปลุ้นกันเลยครับจะเสร็จไหมครับผม ก็เสร็จแล้วครับ กับ6ต้นวันนี้ ใช้เวลาครึ่งวันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาพับบูมครับ แล้วก็ทำความสะอาดล้อ แท็ก เคลียร์ดินให้หมด แล้วเราก็จะเดิน ข้ามถนนไปฝั่งโน้นครับ เราจะมาเดินตอนหัวรุ่งครับตอนเช้า เดี๋ยวมาชมเลยครับว่าขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อครับ ไปลุ้นกันตอนขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้เหล็ก
เลยครับผม
สลักล็อก แกนตุ้มไว้กับ เสากระโดงนะครับแล้วเราก็จะนอนพับบูมลงครับ เราก็จะนอนลงเพื่อพับบูมนะครับ ชมกันเลยครับ ก็เสร็จแล้วครับกับขั้นตอนการพับบูมปั้นจั่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะล้างล้อครับ เอา ขี้โคลนออกให้หมด เพื่อเราจะเดินบนถนนนะครับข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวมารับชมงานล้างล้ออีกนะครับ มันแน่ครับงานนี้ไปชมเลยครับผม นี่ครับทุกคนกำลังช่วยกันล้างล้อรถ อย่างขมักเขม้นครับเลอะเทอะไปหมด นี่ของแมคโครครับกำลังฉีดล้าง เพื่อเตรียมที่จะเดินคืนนี้ครับเดินข้ามไปฝั่งนู้น นี่ของปั้นจั่นเราก็นี่ครับ กำลังช่วยกันแคะดินออกครับ ต้องแคะดินออกให้หมดเลยครับดินโคลนหัวเหนียวมากเลยครับผม ฝั่งนี้ก็แคะแล้วครับ ต้องเซาะ ขี้โคลนออกให้หมดครับแล้วก็เอาน้ำฉีดล้างให้สะอาด เพื่อที่จะเดินไปไม่ให้ถนน เปื้อนเลอะเทอะครับ ไมโครกำลังปั่นครับ ปั่นให้ ที่โคลนหลุด นะครับช่วยกันฉีดล้าง เศษโคลนออกให้หมดครับ ก็เสร็จแล้วครับของเรา ฉีดล้างล้อ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาย้ายรถครับผม ไปลุ้นตอนย้ายรถอีกทีนึงครับผมไปครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเครื่องจักรของเรา ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ ที่เมื่อตอนเย็นเราได้ล้างล้อไปแล้วครับ แล้วก็ได้เอาล้อยางแล้วก็แผ่นกระดานมาปูนะครับผม เราจะเดินไปครับผมไปชมกันเลยครับไปครับผม นะครับ เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ครับบรรยากาศเราก็เดินมา เราใช้เป็นแผ่นสังกะสีรองนะครับ กันเพื่อไม่ให้รถถนนเป็นรอยเฉยๆครับ ไปลุยกันต่อเลยครับ แล้วก็เดินมาได้ จะถึงทางเข้าแล้วครับนิดเดียว นิดเดียวก็เสร็จภารกิจไปแล้วครับ ไปลุยกันเลย เราก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจของเราครับฝั่งนู้น เราจะมาเริ่มงานฝั่งนี้กันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฟ.ฟ้างฟอร์ยูครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ฟ.ฟ้างเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับ